ว่าการอัลตร้าซาวด์สามมิติกับอัลตร้าซาวด์สี่มิติต่างกันยังไงจำเป็นต้องอัลตร้าซาวด์สี่มิติไหมนะคะ ก็ในส่วนของเรื่องอัลตร้าซาวด์นะคะจริงๆแล้วการอัลตร้าซาวด์เนี่ยทุกๆแบบคือไม่ว่าจะเป็นสองมิติสามมิติสี่มิติสามารถดูความพิการได้เหมือนกันเชื่อไหมจริงๆแล้วเหมือนกันนะแต่ถามว่าดูละเอียดได้แค่ไหนจริงๆแล้วขึ้นกับหมอที่เป็นคนซาวนะคะไม่ได้ขึ้นกับมิติของการซาวนะถ้าเกิดสมมติว่าคุณหมอที่อัลตร้าซาวด์ให้เนี่ยเป็นคุณหมอเฉพาะทางแล้วสามารถดูแบบละเอียดได้ ไม่ว่าเขาจะซาวสามมิติหรือสี่มิติก็ละเอียดเหมือนกันนะคะเพียงแต่ว่าในลักษณะของสามมิติและสี่มิติเนี่ยจะแตกต่างกันเวลาที่รูปที่พิมพ์ออกมาหมายถึงเวลาที่คุณแม่ดูเองอะค่ะคุณแม่จะรู้สึกว่าสี่มิติจะดูเหมือนกับเป็นเด็กคือดูชัดเจนมากกว่าแต่สามมิติหรือสองมิติอะส่วนที่เราเห็นส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของกระดูกนะคะแต่ว่าเวลาที่เราคือแพทย์เนี่ยอัลตร้าซาวด์เพื่อดูในเรื่องของความพิการน่ะเราใช้อัลตร้าซาวด์สามมิติดูนะอืม แต่ว่าสี่มิติก็สวยกว่าเท่านั้นเองนะคะแล้วก็อาจจะราคาสูงกว่านิดนึงประมาณนี้นะคะ